นี่ต้องหาน็อตอุด
ไหน
ใช่ไหมเนี่ย
เออสตาร์ทไหน ไหน รั่วใช่ไหม
ใช่
อ้าวอุดไปอุดไปวิ่งไม่ได้ร้อยยี่นี่ วิ่งไม่ได้ร้อยยี่ เอาอุดมา
คันอีกห้า
นี่ พออ่าเติมอีก เติมน้ำอีก อ่าทดสอบทดสอบ
เต็มแล้ว
อ่าปิดฝาไป อ่ามา เกียร์หกเลย มาเฮ้ย สุทัศน์จับรถให้หน่อยเดี๋ยว ลองเทสดูหน่อย
มันจะเป็นไหม
เออ เฮ้ย ไม่ เร่งๆไว้เด้อ อย่าให้ดับเด้ออย่าให้ดับเด้อ
คาบูอ่ะ
คาบูยังที่ได้ล้างคาบูไหม
คาบูยังไม่
ก็คาบูใหม่ใส่เลย
ไม่โอ้ทีนยังไม่ได้ถอดล้างใช่ไหม
ยัง
ยังยังไม่นั่นเลย
อ๋อต้องต้อง
ต้องกัน
ทีนต้องถอดล้างคาบูหน่อยเพราะว่า
มันมาไม่สเปคอีก
มัน งานมันสร้างมามันเนาะยังว่าเนาะ อืม
มันไม่ใช่งาน งานร้อย
ไม่มันคาบูใหม่ก็ต้องถอดล้างธรรมดานั่นแหละ อ่ะโอเคถือว่าติดแล้ว
มันพูดแล้ว ผ่าน
พรุ่งนี้ถอดมา ดัดน้ำมัน ให้ balance หน่อยนะครับคุณทีน ถือว่าโอเคแล้ว
ว่า จำบ้านเลย
ฮะ
ไป
ติดแล้วนะครับสำหรับเจ้าวิกเตอร์ช่างทีนนะฮะวันนี้
วิเตอร์หนึ่งเก้าหนึ่ง
<laughs> อ่ะก็อัปเดตให้ดูแล้วนะครับ
วิเตอร์หนึ่งเก้าหนึ่ง
อ่ะสวัสดีครับ
การตัวตอนต่อไป
โอเคไหม
ยังไม่นั่นมา